ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอ
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ครับผม
อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด
ครับผม
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผม ไปดูกันเลยครับ เนี่ยเขาหนีไปแล้วอ่ะ
เออแทนที่จะ
เสียดายถังซานมากเลย แต่แต่ก็ก็เข้าใจอยู่ว่าถังซานเป็นห่วงเสี่ยวอูอันดับแรก
แต่คนอื่นเนี่ย <laughs> คนอื่นๆก็ตามไปก็ได้นะก็เก่งเหมือนกัน
<laughs> อืม
นี่ไงไม้ตายสุดท้าย
อย่างนี้ก็หนีไม่ได้ ขั้นตอนสุดท้ายสำเร็จแล้ว
ผิดปกติ ผู้อาวุโสหยางตามข้าไปตรวจสอบทีปีศาจเฒ่าช่วยคุมกองหลังให้ข้าด้วย อืม ลูกพี่ใต้ช่วยดูแลเสี่ยวอู่ให้ข้าที ได้ไป
อืม
ข้างหน้าเกิดเรื่องเราทหารหยุดเคลื่อนทัพ
โอ้
เพิ่งรู้ตัว
เออก็ไม่เฉลียวใจตั้งแต่แรกโดน
อ้าว
โดนเหล็ก
เอาคนไปตายทิ้งเฉย
เออ
ทัพข้าศึกตามมาหนุนทัน
หน้าหน้ามาถึงได้จังหวะพอดี
นั่นไงนาน่ามาแล้ว
เราทหารกล้าแห่งจักรวรรดิให้ทหารม้าเหล็กของจักรวรรดิเหยียบข้ามศพศัตรูไป
โอ้บุกต่อเลยว่ะฉันนึกว่าแต่จะยอมแพ้แล้ว เนาะ
อืม
อืม มาแล้วรวมร่าง
ประสานวิญญาณยุทธมารเสน่ห์
วู้
มารเสน่ห์
แปลกจัง หมอกนี้กลับไม่มีพิษ แต่ทหารฝั่งเรามีอาการถูกพิษอย่างชัดเจน ฮะ ทำไมบาดแผลของทหารถึงมีหลายสีขนาดนี้ หมอกนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ
อืม
จู่ๆมือเท้าก็ไม่มีแรงซะงั้นทรมานเหลือเกิน พิษหมื่นม่วงพันหง
มาให้เขาฆ่าโอ้
ฟันอะไรนะ อันนี้หมอกหมอกที่หูเลน่าเขาใช้นี่ ที่เขาใช้พรางตัว
โอ้โหชุด
เท่ขึ้น
เต็มระบบ
อ้าว หัวหน้าอยู่ในนี้เหรอ ใช่ หัวหน้าอยู่ด้านนอกไม่ได้เข้ามา สั่งอย่างเดียวหัวหน้า
มาเลยตามข้าไปช่วยปราดหญิงเร็วเข้า
โอ้โห
อาจารย์ใหญ่เป็นราชครูเป็นคนที่
เออ
สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะสั่งทัพได้ใช่ปะทำไมคนนั้นไม่ฟังอาจารย์ใหญ่อะ
ไม่รู้
ตาเขารักษาดาวป้องกันโอ้ยเป็นระเบียบ
เนาะ
เพราะว่าถังซานก่อนที่ถังซานจะออกมาจากอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าให้ฟังอาจารย์ใหญ่ใช่หรอ
อาจจะพอสำนักถัง
เมื่อกี้ท่านว่าพิษ
ให้เชื่ออาจารย์เนี่ยสำนักถัง
เฉพาะสำนัก
พิษร้ายแรงต้องห้ามของตระกูลทำลายล้างมีส่วนผสมของพิษที่แตกต่างกันกว่าสิบชนิด
โอ้โห
จุดเด่นของพิษนี้คือจับสังเกตไม่ได้ หากส่วนผสมสุดท้ายไม่เข้าสู่ร่างกายพิษจะไม่ออกฤทธิ์แต่เมื่อผู้ถูกพิษได้รับส่วนผสมชนิดสุดท้ายพิษก็จะออกฤทธิ์ทันที
งั้นหมอกที่กระจายในกองทัพ ก็คือพิษชนิดสุดท้ายของหมื่นม่วงพันหง ในเมื่อมันเป็นพิษของตระกูลจอมทำลาย ทำไมไปตกอยู่ในมือของจักรวรรดิได้ล่ะ
อืม
ปีนั้นสำนักข้าวเทียนไม่สนความปลอดภัยของสำนักลูกและเลือกปิดสำนัก สำนักวิญญาณยุทธจึงทำการแก้แค้นต่อสี่สำนักใต้อานัต น้องชายข้าหยางอูสวงหายไประหว่างการสู้รบนอกจากข้าเขาเป็นคนเดียวในตระกูลจอมทำลายที่รู้วิธีกลั่นพิษหมื่นม่วงพันหง
น้องเหรอ น้องอยู่ในนี้เฉย
จับไปเหรอ
ถูกขู่เปล่า
จอมทำลายยอมหักไม่ยอมงอ ไม่นึกว่า
เนตรปีศาจสีม่วง
เขากลับคุกเข่ายอมจำนนต่อศัตรู
ถึงพิษหมื่นม่วงพันหงจะรุนแรงแต่ทหารเทียนโตจิตใจเด็ดเดี่ยวหากบอกแดงมาเสน่ห์ไม่ปิดบังการมองเห็นจะไม่ตกเป็นเป้านิ่งขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ แสงเทพสีม่วง
เออ
เออ หูเรือหน้า
ถังซาน
แสงเทพสีม่วงทำลายพลังจิตมาเสน่ห์ไม่ได้ ฝีมือของเสวยเยี่ยกับหูเลี่ยหน้าพัฒนาขึ้นมากเหมือนกัน พลังจิตที่ใช้ในทักษะผสานพัฒนาถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แต่ถ้าเป็นแสงแห่งเทพสมุทรที่รวมกับแสงเทพสีม่วง
โอ้
ยังต้านไหวไหม
รวมกันวะ
โอ้คนนี้ชื่อเสียเสียเยี่ยเนาะจะไปแบบ สลับกับเสียชิงเหอตลอดเลย
โอ้แตกเลยอ่ะหลับแตกอ่ะ
อ้าว ระดับแสงของเทพสมุทรเนาะ
ถังซาน
แพ้อีกแล้วนะ
อ้าว
ทักษะที่หก พิษหมื่นเหล็กใน
โหมือเหล็กในเจเด้
บ้าเหรอกล้า สู้กับระดับ
หนี
คนเนี้ย
หัดยก เอาแตก
บอกแล้วมันไม่คนมันคนละระดับกันคนเนี้ย
อาวุธลับสำนักถัง พันหนึ่งราตรี
โหเอ้าใช้อาวุธของเขาคืนเหรอ ตีกับคืนไปอ่ะเห็นปะ
เป็นไปได้ยังไง พิษข้าไม่ระคายผิวมันเลย
ของเล่นกิ๊กก๊อก
หนี
ของเล่นกิ๊กก่อน
นี่ยังตึงอ่ะ
หัวสวงล่ะ เจ้าศิษย์ไร้ยางอายทรยศสำนักเรียกมันมารับโทษ
เขาโดนบังคับหรือเปล่า
อาจจะใช่
อย่างอูตี้เจ้าก็คิดไปเรื่อย
เหมือนกับ เหมือนเขาบอกว่าเขายอมหักไม่ยอมงอเนาะที่จริงอ่ะ
น้องชายจอมหัวแข็งของเจ้า
อืม
ผู้ไม่ปล่อยให้ตำรับพิษหมื่นม่วงพันหงรั่วไหลยอมกัดลิ้นฆ่าตัวตาย
เอ้า
เนาะ
กัดลิ้นฆ่าตัวตายแล้วใครเป็นคนกัดนะ
เออนั่นดิ
ถึงจะทำขนาดนั้น แต่หากยังไม่ตายองค์สังฆราชย่อมมีวิธีเปิดปากหมอนั่นจนได้นั่นแหละ
อุ๊ยไม่ตาย
อ๋อ
ทักษะควบคุมจิตวิญญาณ
เจ้าว่ามันน่าขำไหมล่ะขนาดเรียกหาความตายแต่สุดท้ายแล้วยังกลายเป็นคนทรยศ
หุบปาก
ช้าก่อน พวกผู้โสหยาง นายกำลังหลอกท่าน พวกมันจะเตรียมการพร้อมรบ หากบุกไปคนเดียวต้องตายแน่
ไอ้ถังซานจอมเจ้าเล่ห์
ใช่
พลังวิญญาณของเขาออกอย่างอูตี้บาดเจ็บสาหัส ข้าจะกำจัดพวกมันให้สิ้นซากแต่มันกลับมองออก
ในเมื่อพิษหมื่นม่วงพันหงจะออกฤทธิ์เมื่อผสมกับพิษสุดท้าย ก็หมายความว่าร่างกายทหารฝ่ายเรายังไม่ได้รับพิษชนิดสุดท้ายนี้ และเหล็กในของผู้อาวุโสมีพิษลักษณะเดียวกับพิษหมื่นม่วงพันหง ดูเหมือน คนที่ลอบวางยาพิษคงเป็นสำนักตัวต่อ ถึงค่ายทหารเทียนโตจะคุ้มกันแน่นหนา
อืม
แต่ตัวต่อพิษของเจ้าก็ยังลักลอบเข้าไปได้
เจ้าถังซานนี่มียานละเอียดจนน่ากลัว มิน่าฝ่าบาทถึงอยากสังหารเขาให้ได้
ท่านประมุขอย่าห้ามข้า เจ้ากล้าหยามเกียรติน้องข้าและตระกูลจอมทำลาย
ผู้อาวุโสหยางอย่าบุ่มบามไร้แผนการ
อย่า
อืม
รักษาตัวก่อน
อย่าเขาบอกว่าอย่าก็คืออย่า
วันที่เราโค่นล้มจักรวรรดิ
อย่า
จะเป็นวันกู้เกียรติให้น้องของท่าน
อืม
ยิ่งกว่านั้น
ใช่
ทัพเทียนโตกำลังรอความช่วยเหลือจากท่านอยู่
สติ
ใช่
ใช่
อย่าเพิ่งเป็นอะไรไป
คิดเยอะๆอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งเอาแค่เรื่องนี้อะ
น่าจะมีแค่คนนี้เลยที่แก้ผิดได้เพราะเป็นพิษของตระกูลเขา
อ๋อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมสั่นอ่ะ
มาแล้วสำนักถังมาวะ
ศิษย์สำนักถังฟังคำสั่ง
อ่า
หยุดการรุกไล่ หอป้องกันสร้างป้อมป้องกัน หอพลังลาดตระเวนระวังภัยหอว่องไวหอยาค้นหารักษาผู้บาดเจ็บ
ขาดถังซานไม่ได้จริงๆครั้งเนี้ย
เจเด
รอบคอบ จะโจมตีให้สำเร็จคงเป็นไปไม่ได้ละช่างเถอะ ตอนนี้ทัพใหญ่จักรวรรดิถอยเข้าด่านเจียหลิงเรียบร้อยแล้ว
ถอยทัพ
ข้าสำเร็จ
แค่ต้านไว้
แค่เออช่วงเวลา
ถอย
อืม
หลับตาใช่ปะ
ด่านเจียหลิงค่ายประจำการกองทัพใหญ่เทียนโต
ทนอีกหน่อยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงค่ายแล้วเข้มแข็งไว้ไม่เป็นไรนะ ถึงแล้วเหรอ เจ็บเหลือเกิน ดูขาให้ข้าหน่อย
ไม่ได้บุกต่อ ตึงกำลังไว้หน้านั้นเหรอ ตั้งไง
ระวังระวัง
ผู้อาวุโสหยางเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง มันคือพิษหมื่นม่วงพันหงจริง แต่จักรวรรดิปรับปรุงคุณภาพพิษพื้นฐานใหม่ขยายขอบเขตให้กว้างออกไป
แล้วผู้อาวุโสหยาง
แต่การขยายขอบเขตมีผลให้ฤทธิ์ของพิษเบาลงมากประมุขวางใจได้พิษนี้ข้าแก้ไขได้
นี่
อย่างช้าที่สุดก็สามวัน
โอ้
ผู้อาวุโสหยางบาดแผลท่าน
แผลอาจจะดูรุนแรงแต่เป็นบาดแผลภายนอกไม่เป็นไร แต่ทว่าเจ้าเฉิมเหมานั่นถูกหอกสมบัติวิญญาณข้าทำลายอวัยวะภายในในช่วงนี้มันลุกไม่ขึ้นแน่ ต่อให้หายดีพลังมันก็เสียหายนะ
อืม
พรหมยุทธ์เฉอหมาบาดเจ็บสาหัสพรหมยุทธ์หมีอสูรตายด้วยทักษะวิญญาณของผีปีตงเสือดาวปีศาจซื่อถุนกับเหล่าผู้แข็งแกร่งผ่านศึกหนักเหน็ดเหนื่อยแทบหมดแรงปีปีตงเจ็บหนักจากการถูกตีศูนย์เทพสมุทร ตอนนี้เป็นโอกาสดีที่จะชิงตีศูนย์เทพสมุทรคืน
เสี่ยวซาน ตีศูนย์ของเจ้า ไม่มีอาวุธเทพเจ้าต้านการโจมตีของปีปีตงไม่ไหวแน่
เอา
เอา
อาจารย์ ว่าจะไปหาเรืออยู่พอดี
ตอนไหนอ่ะ
เข้าไปเอาเอาไปตอนไหน
เออ
เสี่ยวซาน ปีปีตงเล่ห์เหลี่ยมแพลวๆหากสังหารได้ในคราเดียวนางยินดีที่จะเสี่ยงทุกอย่าง ดังนั้น นางไม่มีทางรวมพลังราชธินานามพรหมยุทธ์มากมายเพื่อจะเคลื่อนย้ายตรีศูลเทพสมุทร และกลับกัน นางจะวางกับดักไว้บริเวณรอบๆตรีศูล
เอาไปตอนไหน
รอเจ้าติดกับ
เออ
แม้สมุดครอบเอกภพ
งง มันเอาไปได้ด้วยเหรอ
จะถูก
นั่นดิ
ไม่ใช่เจ้าของมันไปด้วยเหรอ
ฝังเข้ากับตรีศูลเทพสมุทรแล้ว โชคดีที่ก่อนหน้าเคยประสานกับกะโหลกของข้าแล้ว ตอนนี้กะโหลกยังใช้พลังของสมุดครอบเอกภพได้
อ้าว
ป้องกันไว้ก่อนข้าต้องหลีกเลี่ยงลำแสง
เอาไปตอนไหนวะเนาะ
เนาะงงว่ะ
โคตรงง
มันเอาไปได้ด้วยเหรอวะงง
เออเพราะพระเอกก็เรียก
เรียกได้เนี่ย
ตรีศูลเทพสมุทรแทงทะลุด่านเจียหลิง
โอ้
อ๋อตอนนั้น
ตอนนี้ถูกเก็บไว้ในด่านเจียหลิง
อ้าวมันต้องไปเก็บเอามาคืนด้วยเหรอทุกทีนึกว่าแต่มันเรียกได้ออกมาตลอด
เพื่อนำมันกลับมาข้าต้องเสี่ยงลอบเข้าด่านเจียหลิง
เนาะ งงจัด
สะกดไว้ได้เหรอหรือยังไง
ตรีศูลที่อ๋องหลันห้าวแห่งเทียนโตโยนมาวันเนี้ย เปล่งแสงกลางอากาศลอยผ่านทัพใหญ่ไปดีที่ไม่กวาดโดนข้า ไม่งั้นหัวข้าคงถูกแทงจนเป็นรูเหมือนกัน เขาเก่งกาจจริงๆ
แต่ก็ไม่มีใครยกได้เหมือนเดิม
ขนาดฝ่าบาทยัง
หยุดโม้ได้แล้วตรวจตาให้ดี
นี่ข้าได้ยินว่าฝ่าบาทเองก็เจ็บหนักเหมือนกัน
พูดเบาๆแต่ถ้าได้ยินเข้าหัวจะจะขาดนะ
อุ้ย
งงจัด นึกว่าแต่แบบจะเรียกได้ตลอดเวลาเนาะทุกทีก็เห็นเรียกออกมาไหม
อืม อืม มีอะไรที่คาดไม่ถึงตลอดเลย
เจียหลิงคุ้มกันแน่นหนาแต่ก็มีช่องโหว่ไม่น้อย ปีปีตรงจงใจล่อข้าเข้ามา งั้นต้องใช้แผนซ้อนแผน
คืออะไรอะแผนซ้อนแผน
โอ้อยู่ตรงนี้เอง
แล้วถ้าเจอต้องทำยังไงอะ
ตอนต่อสู้ช่วยชีวิตสองสัตว์ยักษ์ที่ป่า
ถึงจะเรียกได้เหรอ
ไม่รู้
ซิงโตปีปีตงใช้พลังจิตที่แกร่งกล้าในการแกะรอยขณะที่ข้าพลางกายแต่ตอนนี้นายกำลังเจ็บหนักพลังจิตย่อมลดลงอย่างมากมองทะลุสมุดคุ้มกายาไม่ได้แน่นอน
อืม
ที่ข้าต้องระวัง คือเสียงที่เกิดเมื่อเคลื่อนไหวการสัมผัสใบหญ้าจะทิ้งร่องรอย
ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็
ต้องไปหยิบเอาเหรอ
ระยะห่างเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว รอบตรีศูลต้องวางกำลังไว้แน่นหนา แต่ข้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปในกับดักที่วางไว้รอบตรีศูล แค่ใช้หกเคล็ดคุมกระเรียนจับมังกรของสำนักถังยืนอยู่ตรงนี้ก็เอาตรีศูลกลับมาได้แล้ว
แต่ ไม่ง่ายขนาดนั้น
มีคนรู้
ถังซาน ไหนๆเจ้าก็มาแล้ว ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่เถอะ
<laughs> งงงๆว่ะ